พี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งมันปลูกใหม่ นี่มันเดือนกว่าๆ เป็นพันธุ์ระยอง 72 พันธุ์ระยอง 72 ก็มีเป็นใบหงิกอยู่ โรคใบหงิกก็มีอยู่ โอ้ย ไป มื้อนี้ฝนครึ้มตกพร้อมแล้วพี่น้อง กำลังตกมาเนี่ย ได้พามาเบิ่งป่ามันระยอง 72 ก้านแดงๆ ระยอง 72 81 เขียวเขียว เพราะว่ามันได้กินฝน ฝนกำลังตกมาเนี่ย ฝั่งทางนี้เป็นแขกดำ แขกดำแขกขาวนี่ทางนั้น